วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีจับคู่ Tacx Alpine ของคุณกับโทรศัพท์ที่รองรับ สแกน คิว อาร์ Code บนกล่องเมื่อคุณเปิด Tacx Alpine ระบบจะนำคุณไปยังแอป Tacx Training หากคุณดาวน์โหลดไว้ในโทรศัพท์แล้ว เลือกดำเนินการต่อ คุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเฟิร์มแวร์บนเครื่องเทรนเนอร์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เลือกตั้งค่า NEO สาม เอ็ม หรือตั้งค่า NEO สอง ที ขึ้นอยู่กับเครื่องเทรนเนอร์ที่คุณใช้ เลือกอัปเดตเฟิร์มแวร์ อัปเดตเฟิร์มแวร์หากจำเป็น จากนั้นสแกน คิว อาร์ Code อีกครั้งเพื่อเชื่อมต่อ Tacx Alpine อีกครั้ง เลือกเริ่มการตั้งค่า แอป Tacx Training จะแนะนำคุณตลอดขั้นตอน เพื่อตั้งค่าจักรยานของคุณกับ Tacx Alpine และเทรนเนอร์ NEO สาม เอ็ม หรือ NEO สอง ที สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการนี้โปรดดูวิดีโอการติดตั้งจักรยานของเรา ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเทรนเนอร์ Tacx ของคุณอยู่ในโหมดจับคู่ จากนั้นกดปุ่มอัตโนมัติบน Tacx Alpine ค้างไว้ สาม วินาที เพื่อเชื่อมต่อกับเทรนเนอร์และแอปฝึกซ้อม เลือกเชื่อมต่อ เลือกดำเนินการต่อ เลือกเทรนเนอร์ Tacx ของคุณจากนั้นเลือกถัดไป คุณจะต้องการวัดระยะฐานล้อ ด้วยเทปวัดที่ให้มากับ Tacx Alpine ของคุณ ในการคำนวณความเอียงของเทรนเนอร์ของคุณ ให้วัดจากจุดกึ่งกลางของฟลาวป้อนค่าที่วัดได้ลงในแอป Tacx Training เลือกถัดไป ตอนนี้ให้ยืนยันว่าซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เลือกอัปเดตทันที หากระบบแจ้ง อย่าถอดปลั๊ก Tacx Alpine ขณะอัปเดต เลือกดำเนินการต่อและดำเนินการให้เสร็จสิ้น เลือกปรับเทียบทันทีเมื่อระบบแจ้งปรับเทียบ Tacx Alpine Smart Trainer ของคุณ จักรยานของคุณจะเคลื่อนที่ขึ้นและลงตาม Tacx Alpine ในระหว่างกระบวนการปรับเทียบ เลือกถัดไป ทำตามขั้นตอนตามลิงก์ด้านล่าง เพื่อให้แน่ใจว่าตะเกียบโซ่และตะเกียบหน้าของจักรยานของคุณมีระยะห่างที่เพียงพอ เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์นี้ หากไม่ทำเช่นนั้น อาจส่งผลให้เทรนเนอร์จักรยานหรืออุปกรณ์ Alpine ของคุณเสียหายได้ Tacx Alpine ของคุณถูกตั้งค่าเป็นโหมดอัตโนมัติ และจะวิ่งตามความชันแบบหยาบโดยอัตโนมัติ คุณยังสามารถปรับการไล่ระดับด้วยตนเองได้ โดยการกดปุ่มขึ้นและลง เลือกถัดไป เลือกออกจากการตั้งค่า การตั้งค่าช่วงระดับอาจเป็นประโยชน์ หากพบว่าจักรยานของคุณสัมผัสกับเทรนเนอร์ เมื่อขึ้นไปยังระดับหรือลงไปยังระดับที่ต้องการ ไปที่การตั้งค่า เลือกตั้งค่า Alpine เลือกการตั้งค่าอุปกรณ์ เลือกระดับ เปิดช่วงระดับ คุณสามารถกำหนดขีดจำกัดคะแนนขั้นต่ำและสูงสุดได้ โดยใช้แถบเลื่อน และเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม กรุณาสมัครรับข้อมูลช่อง YouTube ของ Garmin Support และไปที่ support dot garmin dot com